เอากินสองคนนี่บ่
โดยสบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคนสมองสุบอน สบายดียามเที่ยงพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยพ่อๆกันกับช่องพน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย ครับเท่าหังก็ขึ้นสบายดี
สบายดีพี่น้องมันนี้เคยหลาบมาโพโวอยู่พี่น้องเลย
<laughs>
มาดับหน้าน้ำลงพี่น้อง
เดี๋ยวหลามาดำหน้าซอยพี่น้องเอ้ย
ซ้ำว่ามาซ้ำใกล้สิแล้วเลยนะพี่น้อง
<laughs> มาซ้ำมาลดนะมาเนาะ
ประมาณมื้ออื่นเนาะลุงเนาะ ประมาณมื้ออื่นแล้ว
โดย อื่นน่าสิแล้ว
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ถอยไปอีกก็ได้ป่ะถอยขึ้นให้โดยมันจะสิเห็น
โอเคเนาะลุงเนาะ มันจะสิมีหม่องตั้งกล้องเนาะ
โดยสิเห็นอัน
เห็น
บอลเฮาดำแน่
โดย ดำหน้าพายพี่น้องไว้ตรงนี้
ดำพาย
น้ำไหลลื่นๆ
หักก็แล้วพี่น้องเอ้ยมองได้เลิกเฮากระดำบ่ได้
คันว่าก็บ่แล้วจ้ามันเลิก
โดยมันเลิกโพด
มันเลิกพี่น้องมึงเด้อ
พี่น้องเด้อ
เข้าเห็นเลย
ป่าจะได้ยังมาสู่กินบ่
นี่พี่น้องป้า
แกงไก่บ่
ก็บ่เอาหลายเอามาหลาย อันนี้ก็แกงไก่อันนี้ก็แกงไก่ โอ้ หนึ่งเฮ็ดพี่น้องอันนี้
ป่าเทนลุงเทนหมูมาอดพี่น้องเอ้ย
โอ๊ตเนาะ
<laughs> สองเคย
สองเคยจัด
จัดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยากจักนี่พี่น้องเอ้ย จงใจไปหาเห็ด
เกิดจัด
ตลอดเลยแหละ
ต้องใช้เพิ่นไปหาเห็ดเนาะ
โอ้
มันหมานอยู่ประจักลุงเทนนี่ เด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันสุขสุขคน
มาพี่น้องเห็นบ่ลุง
เห็น ตักเปลือยละ จัดเอาเปล่า กินให้อิ่ม
ลงกับประมาณ10คน
จัดสองเคยได้พี่น้องเอ้ยมาเนี่ย สบายดีพี่น้อง
กินอันหนึ่งเลยลุงกินอะไรกิน
เรากินรถ
มันสิเป็นอันนั้น
ไปกินกันเนาะ
โอ้มันสิไปกินหมด
คันเรากินเลยจังแบ่งกันเนาะ
โดยจะน้อยมันสิเป็นจริงเลยเนี่ยมันหลายอันนี้
บวงระดับ10คนเลยเคยลาผ้าพี่น้องเลย
10 คน
โอ้แต่ลูกสาวกับแม่เป็นชุดกัน สาวกับแม่เพิ่นขึ้นลกก้าพี่น้องเอ้ยยันก้าบ่พอลกใส่ใบดำตาได้พี่น้อง
บ่พอดอกลุงเนาะ
โดย กันยัง
แม่นแต่ว่าเลี้ยวไปน่ะ
โดย
หรือเขาจะเอาบอลแถว
ตัวโน่กับแม่ไปจัก
เนาะ
โดย
มาพี่น้องมา
แต่บ่จัก
แกงไก่ป่าพี่น้อง
แกงไก่บ้าน
ผักนะได้ใช้ ผักอีตู้เนาะลุงเนาะ
โดยผักอีตูผัก
ผักยังไง
หวานบ่จัก กับใบมะเขียบป่ะจะมักใส่
เออใบมะเขียบบ่
โดย ข้าวโคกแล้วก็จะตัน
แม่นุ่ง
ผักได้เปล่า แกงใบอ่อนมันเนี่ย
โด
แกงครับโอ้นั่นเขาตรงนะ
น้ำมันสี <coughs> เป็นตาสดเนาะ
โดย
ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย
นั่นนี่ของที่เน่งมาคือกันนะ เห็นน้ำ อย่ามันลงไปเด้
อย่ามันไหลไปเลยเนาะอย่ามันย่างไปกินเนาะ
<laughs> ยังมั่วยางมากิน ยิงมาเพ่
อันนี้แหละอย่ามันย่างไปกิน
มาเนี่ย เดี๋ยวได้บาตับ ไปนี่โทรมา
ไม่ใช่
ก่อนบ่ ก่อนน้อยโทรตามเลยบ่ เขาเด้อมังกรเอ้ย เขาจะหันพระทินเมื่อ
เป็นยังเฮ้ย กินข้าวกินข้าว บ่มีสัญญาณ
ข่าวนะ ข่าวเด้อ
กินข้าวก่อนเด้อกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อโทรหาเด้อ กินข้าวก่อนเดี๋ยวพ่อโทรหาเด้อ อยากกินอย่างเต็มปาก นะ
เฮ็ดเอามาทุกคนได้หน่อย
แม่ของเขาเปล่าหาเนาะ
โดน ตับนี่
แจ่วก็มีสองอันพี่น้องเลย ทั้งแจ่วบองทั้งแจ่วอันนี้เอา
โดน ตัวยาดอนแล้วมาลกเอาไปจ้ะ แม่นหรือยาดอนยาดอน
นั่นบ่ลง
โดย
เต้าเพิ่นก็บ่พอวะ
ทำเล่านำหาที่พ่ออยู่แต่ว่ามันหยา หยาร้ายก็ต้องคอยอีก
อ่านเล่มได้หน่อยหน่อยเนาะ
หยาร้าย นี่ดูว่าก็จะว่าไปเอาก้าข้าเจ้าเนาะ
ย้อนยาบ่ลูก
ย้อนหยาแล้วไปเรื่องหยา ก็เลยไปเอาของข้าเจ้าของข้าเจ้ามันง่ายเนี่ยมันมีหยา
ลุกก็ง่ายอีก อันนี้เรื่องยาผัดเพิ่นลุกง่าย
มันอยากล่มเหนียวทุกคนนะ อันนั้นไปเช้าเอาเช้าเอาเลยเนี่ย ข้าวเดียวอันหากินมัดนะ ทั้งสาวไทยเติมกำสาวไทยเติมกำ พอเลย
ถ้าแม่นเขา ลุกรับจ้างนี่ซ้ำสิเอาเงินเนาะ
จำจะเอาเงิน เบาเลย
ลุกกวาดเลย กินข้าวแล้วก็ลุยต่อพี่น้องมื้อนี้แดดบ่มี นั่งอยู่นี่ลมถึงแห้งก็หนาว
หนาวทำเนาะ
หนาวลุงเอ้ย ลมแห้งกระดก จนหนาว มาบ่ได้สั่น
ถ้าไปนอนพักผ่อนอยู่เพื่อได้ผ้าห่มเลยเนาะ
โอ้ยคันนอนซื่อๆบ่ได้ดอกลุงคันบ่ตุ้มบ่ห่มนอนบ่หลับหนาว
หนาวเนาะ
หนาวอีหลี ตั้งลมแห้งเลย
โดย
ต้องใช้มาฤดูฝนช่วงนี้นั่นแหละ ลมออก
ฤดูหนาวมาแล้ว มันลมออกแล้ว น่าจะมึงก่อนเพิ่นก็ยังจะให้เดียวนะเพิ่นก็ได้
กับตะกร้าวะ
ตะกร้า หากาบ่ฮู้กาเนาะ
กล้าแล้วนะ เราก็เฮ็ดลายเลยเนาะ
โดย แต่เก้าให้เก็ต ปีเป็นตกหน่อยกว่าเก่าได้เป็น
ราคาของหกเก้า
เก่าตกหลายมันเหลืออยู่
เราก็เลยกาวเอาพอดีเนาะ
โดย เนาะผมพอดี แซ่บพี่น้องแซ่บ
ทางลุ่มนะเขาเจ้าดำน้ำจูบเนาะ ยังว่าเคี้ยว ที่ว่าคือว่าได้ตามแต่ฝนตกมันก็หึงเลยเนาะ
โดยเป็นทิศเรียกว่า
เป็นอาทิตย์เนาะก็เคี้ยวก็ว่าแล้ว
เขาดูดน้ำแน่เข้าไปนะ มองกัน ลมมองดำไหมนะ เขาจะดูดำนะ น้องก็จะวางนะเนี่ย ไปเอออย่าลงตก
ยัง
ยังรถไทยตึกๆทางลุ่มนะวะ
เรายังบ่ขึ้นอยู่เนาะ
เราหมดที่ว่าเราลงมาแล้วก็จัก
หรือว่าลงมาอยู่
เราก็เมาอย่างไรแล้ว มันบ่ร้ายดอกเรากาดลอยต้องลอยมัดนั่นแหละ
ไปเลยอย่างนี้เนาะ
แม่ใครก็เมาอย่างไรแล้วเรา ไปเวียกเราก็ได้มีเวียก ไปก็ได้พี่น้องเอ้ยเมา
น้ำหน้าไปกันอยากแล้วพี่น้อง
โดย
เมาเวียกร้ายกูมื้อนะ
เวียกหลายได้ยามนาเนี่ยยามฝนเนี่ย บ่เคยยามแล้งเนี่ย
ยามแรงรถบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย
ยามนี้รถหน้าก็อยากเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ด
วัวควายก็ได้เลี้ยงงาน <laughs> ยามแล้งว่า วัวควายปัดปล่อย ใครเป็นอะไรเลี้ยงนะยามแล้งเขายัน คอยบ่ได้จ้ง
สิไปเลี้ยงใช้ยามแรงมันเนาะ
จักจะไปเลี้ยงไง
หญ้าก็บ่มี
หาก็บ่มี
หญ้าก็ตาย แต่ขนาดนี้ยังหลอนลุงเนาะ
หล่อนได้บ่เอ้ย
ยัง จนสิบ่มีฮอดหญ้า
ขนาดว่ากว้างเป็นเติบได้เนี่ย
กว้างเด้อ คนนี้ยังหลอน นั่งเขาเจียนกี่เขาดำมืดบ่เขาหวานมืดบ่
หวานเบิด ก็ยังเดินมันอยู่ พู้นแล้วยามนาแล้วพู้นแล้วจะออกไป เพื่อไปเลี้ยง
กันไปก็ต้องไปเผาเนาะ
แม่นต้องได้เผา
คันฉันมันแบบ ไปกินเผานะ
แม่น
มันบ่ได้เฮ็ดหัวเนาะลุงเนาะ
บ่เห็นหัว อะไรกัน
เฮ็ดร่วมกันเลย หัวก็ได้ทั้งหน้าทั้งเฮือน
แม่น ออกไปเลี้ยงเอา เลี้ยงแล้วก็ผูกไว้แล้วนะ แต่ว่าน้องยาย่า พอได้กินสบายแล้วปีนี้ แต่เก่าบุฟเฟ่ต์กินเบิดมื้อเบิดคืน
หมดมือหมดคืน
กลางคืนก็บ่ได้ผูกแต่เก่านะ จนมันลักออกกินข้าวกับเจ้า
เป็นไปใช่กับไป
หาสนั่นบ้านพื้นไม่เราไปแล้วเนี่ย สร้างตำนานแล้วเถอะ ยาย่าเฮ็ดเสร็จแล้วอะ
ของปนุ่ยนี่เขาดำบ่
ดำเอา แล้วก็ใส่ปุ๋ยวานชื้นนี่นะเพิ่นก็ได้ม้วนชิ้นนั่นแหละ
เพิ่นหน้าดำเอง
แม่นกับร้านนี่นะ
อันถือว่าแล้วเราเคยเฮ็ดนั่นนี่บ่
เฮ็ดนั่นนี่นะ
เออคนนึกว่าอยู่พุ่นบ่แม่นบ่ลุง
บ่ได้เฮ็ด
ทั้งครัว
ไปได้นะ
เพราะว่าตากาตาเดียวไหน
เออ
เฮ็ดหน้าเจ้าของนี่ เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่น
อ๋อ
เฮ็ดหน้าเจ้าของนี่ก็เที่ยววะ
เที่ยวมา เที่ยวมาดำ แต่ว่าอยู่พุ่นน่ะมันบ่งามหรอเปล่า
อยู่หม่องอยู่นะบ้านนายุ่งนะ
แม่น
ถ้าเข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นบ่แม่นนะเฮ็ดหน้าเจ้าของนี่
มันบ่งามแบบว่าหน้าโคกหน้าดินทรายนะ
น้ำบ่จะอยู่บ่อย่างนั้นเนาะ
บ่อยู่ บ่งามนะ
หน้าเพิ่นนี่งามเนาะ ข้าวก็งาม
ไผแน่อยู่ได้
คือว่าข้าวกอใหญ่นี่คือว่า
หมากยังบ่ เอาเครื่องบ่
<laughs> หมากเฟืองลุงหมากเฟือง เจ๊หมากเฟือง ส้มหมากเฟือง
โอ้ เอาเฮ็ดส้มบ่เนี่ยนะ
<laughs>
เอาแนวนั้นบ่ล่ะว่า
ไปนี่แม่ลุงเฮ็ดส้ม
คนคิดว่าของดี
ลุงกินบ่
บ่
โอ้ยเขาบ่ได้กิน โอ้ยมาก็บ่ฮู้ เขาลุงบ่บอกก็บ่
หรือว่าหมากอัน เขาคิดว่าหมากน้ำบ่แม่นเนาะหมากเฟือง
มันมีอยู่สักต้นมันมีหมากอยู่ หมากเฟืองลุงเอ้ย
ของยาดอนเนี่ย ต้นนั้นจะก่อนมันอันนั้นนอกแบบ
หมากเฟืองหมากเฟือง
ใส่ส้มหมากเฟืองเนาะ
เออใส่ส้มหมากเฟืองบ่แม่นดอกหมากน้ำหมากนี่ กินไปก็ส้มเจ้าเลย สบายดีพี่น้อง
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขทุกคน แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยกินข้างสระ
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
สองเขย
หนาวเลย
จนหนาวเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี